ทำบุญขึ้นบ้านใหม่กับทำบุญร้อยวันพร้อมกันได้ไหม ถาม หากต้องการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการทำบุญร้อยวันให้พี่สาวที่เสียชีวิตไปด้วยพร้อมกัน อย่างนี้ถือว่าผิดอะไรไหม ตอบ สิ่งที่คุณห่วงกังวลอาจแยกเป็นสองกรณี หนึ่งคือห่วงว่าจะผิดธรรมเนียม สองคือห่วงว่าจะไม่เป็นการตั้งจิตอุทิศได้โดยเฉพาะ อันนี้ลบล้างความห่วงกังวลเสียด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องครับ การทำบุญคือการทำบุญครับ เหมือนเราเปิดไฟขึ้นดวงหนึ่งกลางเพดานห้อง อย่างไรหลอดไฟก็ให้ความสว่างอย่างทั่วถึง ไม่จำกัดว่าตั้งใจให้พ่อบ้านอ่านหนังสืออย่างเดียว แม้ลูกๆเข้ามาเล่นในห้องนั้น ก็ได้รับแสงสว่างได้ คุณไม่ต้องคิดว่าการเหมารวมเช่นนั้นจะผิดหรือไม่ผิด พูดให้ง่ายคือ ขอให้คุณตั้งต้นทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ให้เป็นวันแห่งความสดชื่นรื่นเริงในบุญอย่างแท้จริง เหมือนจุดประกายความสว่างขึ้นมาให้เต็มดวง จากนั้นให้ใช้ความสบายใจถึงที่สุดนั้น กำหนดอธิษฐานว่าจะให้ผลบุญเกิดขึ้นกับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ขอให้บุญอันเกิดด้วยจิตโสมนัสนี้ จงเป็นฤกษ์ชัยอันดีเป็นศรีแก่บ้าน สมดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทำดีเมื่อโอกาสใด โอกาสนั้นย่อมเป็นฤกษ์ในตัวเอง นอกจากนั้นเมื่อยังไม่หมดความปลื้ม ก็อธิษฐานต่อไป ว่าถ้าพี่สาวยังอยู่ในสภาพที่สามารถรับรู้ภพเดิม ยังจำน้องสาวได้ และยังอนุโมทนาบุญได้ ก็ขอให้กองบุญอันสว่างนี้ จงเป็นความสว่างแก่พี่สาวเท่าเทียมกันด้วยเถิด หากต้องการความสบายใจยิ่งขึ้น ก็อาจปรึกษาพระท่านนะครับ ว่าจะมีบทสวดที่แตกต่างกันระหว่างทำบุญบ้านกับอุทิศส่วนกุศลให้คนตายไหม ผมคิดว่าทำบุญร้อยวันไม่เชิงว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับพิธี ไม่ต้องมีการนำกระดูกย้ายที่บรรจุ ที่จริงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบๆกันมาอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีลักษณะจำเพาะเจาะจงทางธรรมชาติแต่อย่างใด ส่วนในแง่หลักเคล็ดลาง ถ้าถามคนที่คร่ำวอดเรื่องทำนองนี้ คุณอาจได้คำตอบไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ให้พิจารณาตามศรัทธาหรืออัธยาศัย สำคัญว่า ทำแล้วสบายใจ ไม่ปรุงแต่งให้กุศลเสียหายก็แล้วกันครับ